การออกไปสู่ตลาดโลกเนี่ยคือการดึงมูลค่าเพิ่มของตลาดโลกกลับเข้ามาแบ่งกันในคนไทย นะครับดังนั้นประสบการณ์ของเราที่ขยายธุรกิจของคนไทยไปในตลาดโลกได้อย่างประสบความสำเร็จน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้
อาย-เต๊ะ ดึงธนาธรร่วมหลักสูตร CEO idol เผยสูตรสำเร็จในการบริหารธุรกิจ เพื่อนำธุรกิจไทยสู่ตลาดโลก เปิดแถลงข่าวกันไปแล้วกับ CEO idol รุ่น 2 งานนี้หัวเรือใหญ่อย่างอายวราไพรินทร์ เต๊ะ ศตวรรษ รวมตัวกับอาร์ต วศิน เบอร์ดี้ บดินทร์ธรที่ดึงธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ร่วมเป็นวิทยากรพิเศษสร้างแรงบันดาลใจให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่
ครับวันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับแล้วก็เป็นคลาสแรกด้วยนะครับเป็นคลาสแรกที่ไม่ธรรมดาครับเพราะว่าเรามีบุคคลสำคัญนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น CEO เป็นผู้ชำนาญการเรื่องของธุรกิจนะครับประสบการณ์ก็เรียกว่าระดับไหนครับนี่ครับ
หมื่นล้านระดับหมื่นล้าน
ก็วันนี้มีความยินดีนะครับที่ทางโครงการหลักสูตร CEO idol นะครับเชิญมาเป็นวิทยากรก็เข้าใจว่าหลักสูตรประสบความสำเร็จอันนี้ก็ต่อเนื่องมาเป็นรุ่นที่2ของหลักสูตรแล้วนะครับก็มีความยินดีที่จะได้เอาความรู้ประสบการณ์ตัวเองในสมัยที่ทำธุรกิจนะครับมาเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นผมต้องบอกว่า ส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้จักผมในด้านมุมด้านการเมืองเนาะนะครับแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนมาทำงานการเมืองผมทำงานในภาคธุรกิจมาเกือบ20 ปีนะครับซึ่งก็พอมีประสบการณ์แล้วก็หวังว่าวันนี้จะได้นำความรู้นำประสบการณ์ในการทำงานในภาคธุรกิจนั้นมาถ่ายทอดให้กับคนอื่นเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อที่จะทำให้บริษัทของคนไทยเติบโตอย่างเข้มแข็งต่อไปโอ้ยจริงๆไม่ยากเลยเพราะว่า น้องชายผมนะครับก็เป็นวิทยากรนะครับในเรื่องการสร้างแรงบันดาลใจในเรื่อง การสร้างแรงบันดาลใจใน ช่วงเวลาพักผ่อนนะครับในเรื่องสุขภาพนะครับให้กับ CEO ให้กับผู้บริหารรุ่นใหม่ๆนะครับซึ่งพอได้รับการบอกรับ จากน้องชายนะครับก็ทำให้ตัดสินใจง่ายครับ
อย่างแรกคือว่าเราตั้งใจอยากจะสร้าง CEO ที่เป็นมาตรฐานแล้วก็เป็น CEO ที่สามารถที่จะเขาเรียกว่าร่วมกันพัฒนาประเทศได้นะครับหนึ่งนั้นก็คือการที่เราจะได้มีโอกาสเชิญบุคคลที่มีความชำนาญในแต่ละสาขานะครับ เขาเรียกว่าไม่จำกัดค่ายนะครับทุกคนที่มีความสามารถเราจะเชิญหมดนะผมเชื่อว่ากระบวนการตรงนี้เป็นกระบวนการที่ จำเป็นเพราะว่าคนหลายคนเขาเรียกว่ารอคอยคนที่มีประสบการณ์จะมาแนะนำนะครับคุณเอกเป็นหนึ่งในนั้นที่เราเลยเห็นว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถแล้วก็สามารถที่จะช่วย นักธุรกิจรุ่นใหม่เจนใหม่ๆนะครับกับมุมมองใหม่ๆที่อยู่ในภาคปัจจุบันตอนนี้ครับ
เราจะไม่ได้มีแค่ภาคเอกชนเท่านั้นนะคะเรายังมีทั้งรัฐวิสาหกิจมีทั้งภาครัฐเข้ามาร่วมเป็นนักเรียนของเรานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้เป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ที่สำคัญที่จะทำให้ภาคเอกชนและภาครัฐทำงานเข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็นอกจากเราจะพัฒนาศักยภาพของ CEO นะครับให้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมชาติแล้วนะครับ เรายังมอบความสุข contribute สู่สังคมด้วยเพราะเราเชื่อว่าการให้เนี่ยนอกจากเราจะได้ความสุขแล้ว แต่การทำงานจากนอกเวลาที่คุณเบอร์ดี้มาช่วย training แล้ว เราก็จะได้มอบความสุขสู่สังคม แล้วก็ได้ความสุขทั้งทุกมิตินะครับ ก็ปีนี้เข้มข้นกว่าปีที่แล้ว และมีความพิเศษแน่นอน
ว่า ให้ผู้ที่เข้าร่วมรับฟังการบรรยายเป็นคนตัดสินดีกว่า
อืม
นะครับผมคิดว่า ประสบการณ์ 18 ปีในการทำกลุ่มบริษัทไทยซัมมิตให้เป็นบริษัทระดับโลกน่าจะเป็นเรื่องราวที่ได้แบ่งปันกับคนอื่นให้กับ CEO รุ่นใหม่ๆได้เรียนรู้นะครับเพราะว่าผมคิดว่า หนึ่งอย่างที่สำคัญเนี่ยก็คือการทำให้บริษัทไทยกล้าออกไปสู่ตลาดโลก
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าการออกไปสู่ตลาดโลกเนี่ยคือการดึงมูลค่าเพิ่มของตลาดโลกกลับเข้ามาแบ่งกันในคนไทย นะครับดังนั้นประสบการณ์ของเราที่ขยายธุรกิจของคนไทยไปในตลาดโลกได้อย่างประสบความสำเร็จน่าจะเป็นเรื่องที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ต้องบอกว่า ใน สงครามยูเครนกับรัสเซียเนี่ยนะครับที่ ดำรงมาปีกว่าปีหนึ่งแล้วเนี่ยผมคิดว่า ก็ ผมจะใช้คำว่าอะไร มีผลกระทบนะครับกับภาค ธุรกิจภาคการเกษตรนะครับที่ทำให้ราคาอาหารแพงขึ้นมีผลกระทบกับภาคธุรกิจด้านพลังงานที่ทำให้พลังงานแพงขึ้นนะครับนอกจากนั้นบริษัทใหญ่ๆที่มีการประกอบการในรัสเซียเนี่ยก็จำเป็นจะต้องหยุดการประกอบการตรงนั้นไปนะครับส่วน รอบใหม่ที่เกิดขึ้นที่ ฉนวนกาซานะครับระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยผมคิดว่าผลกระทบในทางเศรษฐกิจอาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับเพราะว่ามันสโคปในวงแคบมากกว่าหน่อยแต่ว่า สิ่งที่อาจจะขยายผลก็คืออาจจะเป็นชนวนนะครับให้เกิดความไม่สงบนะครับใน Middle East หรือว่า เอเชียตะวันออกนะครับไม่ใช่ขอโทษนะ ตะวันออกกลางเนี่ยมากขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าตรงนี้อาจจะทำให้ เกิดผลกระทบที่มากขึ้นต้องอย่าลืมว่าความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลเนี่ยนี่ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกจริงๆต้องบอกว่าเกิดขึ้นตั้งแต่อิสราเอลสร้างประเทศเลยตั้งแต่ กลางศตวรรษที่20เลยด้วยซ้ำไปนะครับก็ฝันเป็นอย่างยิ่งว่าจะเห็นสันติภาพนะครับในตะวันออกกลางนะครับเพราะว่า ตะวันออกกลางเนี่ยเป็นผมจะใช้คำว่าอะไรเป็นพื้นที่ที่ อยู่ในความขัดแย้งมาอย่างยาวนานนะครับแล้ว จนถึงวันนี้นะครับความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอลซึ่งเป็นหัวใจของ สันติภาพในตะวันออกกลางเนี่ยก็ดูแล้วยังไม่ได้รับการคลี่คลายนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ต้องบอกว่าแน่นอนที่สุดก็มีคนไทยจำนวนมากซึ่งเป็นคนอีสานนะครับไปทำงานอยู่ที่อิสราเอลนะครับในภาคการเกษตรนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังติดค้างอยู่ในที่นู่นจำนวนมากแล้วก็มีเสียชีวิตไปแล้วด้วยนะครับก็ให้กำลังใจกับครอบครัวแล้วก็หวังว่าสถานการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วนะครับจะมีความพยายามหาทางออกอย่างสันติระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลร่วมกันนะ
ไอเชื่อว่าทุกสงครามแล้วกันเนาะมันนำมาซึ่งผลกระทบอยู่แล้วจะมากหรือจะน้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยการที่ไอมีประสบการณ์ในการไปทำธุรกิจที่ตะวันออกกลางก็ได้มีโอกาสเห็นเจนรุ่นใหม่ๆของเขาอะนะคะที่มีมุมมองใหม่ๆคือไม่ได้มองในเรื่องของความขัดแย้งแหละเขาพยายามทำยังไงก็ได้ให้ประเทศของเขาเจริญเติบโตทำยังไงก็ได้ให้เกิด การที่หลายๆประเทศเข้ามาลงทุนในตะวันออกกลางเพราะงั้นไอเชื่อว่า เร็วๆนี้คาดว่าก็หวังให้ สงครามครั้งนี้เกิดสันติภาพสันติสุขให้เร็วเร็วเร็วขึ้นเพื่อที่จะไม่ให้กระทบกับ ใครใน ละแวกนั้นค่ะ
แต่ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับอายใช่ไหม
ในส่วนของไอไม่มีผลกระทบเพราะว่าเราเป็นเพียงคนที่เชื่อมต่อเนาะในส่วนของการส่งสินค้าไทยนะคะไปยังห้างอาหรับนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วฝั่งตะวันออกกลางเองเนี่ยเขาเป็นทะเลทรายเขาไม่ได้มีกำลังผลิตอยู่แล้วเพราะงั้นน่ะ มันยิ่งทำให้ประเทศไทยสามารถส่งสินค้าเข้าไปและเป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้นถ้าในภาคของสินค้าไอมองว่าน่าจะไม่ได้มีผลกระทบหนักค่ะ
อ๋อก็สำหรับ ผู้เข้าร่วมหลักสูตร CEO idol ในรุ่นที่ 2 นี้นะครับก็หวังว่า ประสบการณ์นะครับแล้วก็การแบ่งปันเรื่องราวจากวิทยากรท่านต่างๆ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ผมคนเดียว ผมเข้าใจว่ามีผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ทางธุรกิจเยอะแยะ ยกตัวอย่างเช่นผมเข้าใจว่ามีตัวแทนจากกุ๊กบีมีตัวแทนจาก Office Mate มีคุณลูกเกดเมธานีมาเป็นวิทยากรด้วย
ครับผม อืม
ก็หวังว่า ทุกคนจะได้แรงบันดาลใจได้ความรู้กลับไปในการดำเนินชีวิตในการดำเนินธุรกิจนะครับให้ธุรกิจประสบความสำเร็จสร้างบริษัทไทยที่เข้มแข็งแข่งขันกับตลาดโลกได้ ในขณะเดียวกันก็เป็นบริษัทที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ
อืม
ก็หวังว่า ผู้เข้าร่วมหลักสูตรจะได้สิ่งนั้นไป
ก็ในฐานะผู้ก่อตั้งหลักสูตรเรารู้สึกประทับใจอยู่แล้วนะคะเพราะเราก็อยากให้ผู้ที่เข้าร่วมหลักสูตรเนี่ยได้เรียนรู้ประสบการณ์เก่งๆของคนที่เก่งๆที่จะสามารถที่จะเป็นไอดอลเขาได้ในการที่จะมาให้ในสิ่งที่เขาเป็น specialist ในเรื่องนั้นจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องธุรกิจเองเรื่องกายภาพเองเรื่องของบุคลิกภาพก็ดีเรื่องของการสื่อสารก็ดีเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยเรามองว่าทำยังไงที่จะทำให้ผู้เข้าร่วมหลักสูตรหรือผู้นำทั่วประเทศที่เข้ามาเรียนกับหลักสูตรของเราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดเพราะอย่างที่เราก็ทราบดีว่าประเทศไทยเนี่ยมี CEO เกิดขึ้นง่ายมาก แต่เราจะสร้างพัฒนา CEO ยังไงให้อยู่ในมาตรฐานที่ไม่สร้างผลกระทบต่อสังคมหรือเอื้อประโยชน์ต่อสังคมเนาะพี่เต้
ครับ มีสิ่งหนึ่งที่จริงๆแล้วคุณเอกต้องพูดบนเวทีแต่ว่าผมอยากพูดที่นี่เลยคือว่า มาคราวนี้คุณเอกไม่รับค่าตัวด้วย แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เราได้ทำร่วมกันแนะนำได้ไหมคืออะไรครับ
อืม ครับผมก็ โครงการมีโครงการ ที่เราทำกับเทศบาลแล้วก็อบต.หลายแห่ง ชื่อว่าโครงการอ่านปั้นฝันนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่เอา หนังสือนิทาน นะครับไปมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในต่างจังหวัด
อืม
ซึ่งก็ยังขาดแคลนนะครับนิทานที่มีคุณภาพ เราเชื่อว่าการที่เด็กๆเข้าถึงนิทานที่มีคุณภาพจะส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆทำให้เด็กๆเติบโตได้สมวัยทั้งทางอารมณ์ ทั้งทางสติปัญญาและทางร่างกายนะครับก็เป็นโครงการที่เราทำมาหลายที่แล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยนะครับก็หวังว่า จะมีโอกาสที่จะได้ทำงานทั้งกับผู้จัดงานแล้วก็ทั้งกับผู้เข้าร่วมหลักสูตรในเรื่องการส่งเสริมให้เด็กๆอ่านนิทาน
ยินดีค่ะ
นะครับ
เยี่ยมเลยครับ
ทางเพจ CEO idol ค่ะ
ได้อายเลยครับ
แล้วก็ IG CEO idol ค่ะ
เอต้านิวครบสบทุกข่าว